กลางป่าลึกที่ผู้คนไม่ค่อยกล้าเข้าไป มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ผู้ที่หลงทางมักได้พบหญิงชราลึกลับ คอยบอกเส้นทางออกให้ แต่เมื่อเดินตามไปจนเกือบพ้นป่า หากหันกลับไปมอง หญิงชราคนนั้นจะหายไปทันที เหลือเพียงรากไม้ใหญ่ที่คล้ายใบหน้าเธอ ทิ้งปริศนาไว้ว่า จริงๆแล้ว เธอคือใครกันแน่ สวัสดีครับ คืนนี้ผมมีเรื่องเล่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเองเมื่อหลายปีก่อน มันเป็นประสบการณ์ที่ แม้เวลาจะผ่านมานานแค่ไหน แต่ผมก็ยังจำได้ชัดเจน เพราะทุกครั้งที่นึกถึง ผมยังรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมกับเพื่อนสนิท อีกสองคนตัดสินใจจะไปเดินป่า พวกเราตั้งใจอยากไปหาน้ำตกที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งไม่ค่อยมีใครไปถึงบ่อยนัก เช้าวันนั้นอากาศดีครับ ฟ้าใส ลมเย็น พวกเราเริ่มต้นเดินทางอย่างมั่นใจ มีเข็มทิศ มีแผนที่ และอุปกรณ์ทุกอย่างครบ เราหัวเราะ สนุกสนาน พูดคุยกันตลอดทาง แต่ยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ ความเงียบของป่าก็ยิ่งกดดันมากขึ้นเท่านั้น เสียงนกเงียบลง เสียงลมพัดใบไม้ กลับดังเหมือนกระซิบข้างหู เราพยายามเดินตามเส้นทางในแผนที่ แต่ไม่นานก็เริ่มรู้สึกว่า เราเดินหลงทิศไปแล้ว เพื่อนผมลองเอาเข็มทิศออกมาดู แต่เข็มกลับหมุนผิดปกติ ไม่ชี้ไปทิศใดชัดเจน ตอนนั้นเอง ความกังวลก็เริ่มก่อตัวขึ้น เราหลงป่าแน่ๆ หลังจากพยายามหาทางอยู่นาน ความเหนื่อยล้าและความกลัวก็เริ่มเข้ามาแทน พวกเรานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และในจังหวะนั้นเอง ผมเห็นเงาคน ใช่ครับ ผมเห็นเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาจากลึกๆของป่า เธอคือ หญิงชรา เธอตัวเล็ก ผมขาว ใส่เสื้อผ้าซอมซ่อ ในมือถือไม้เท้าเก่าๆ เดินช้าๆ มาหาเรา แต่ที่ทำให้ผมกับเพื่อนขนลุกก็คือ ใบหน้าของเธอ ซีดขาวจนผิดธรรมชาติ เธอมาหยุดยืนตรงหน้าเรา ไม่พูดอะไรตอนแรก เพียงแค่จ้องมองอยู่นาน แล้วอยู่ๆเธอก็พูดขึ้นเบาๆ ทางออก อยู่นั่น เธอยกไม้เท้าชี้ไปทางหนึ่ง แพรเทเป็นทางที่เต็มไปด้วยพงหญ้าและดูเหมือน ไม่มีใครเดินมาก่อน เรามองหน้ากันลังเล นังเล แต่ด้วยความที่หลงป่าและไม่รู้จะไปทางไหน สุดท้ายพวกเราก็ตัดสินใจเดินตามที่หญิงชราคนนั้นบอก สิ่งที่น่าขนลุกก็คือ ทุกครั้งที่ผมหันกลับไป เธอจะเดินตามหลังเรามาในระยะห่างพอดีๆ ไม่พูด ไม่ถามอะไร เพียงแค่เดินตามมาเงียบๆ จนกระทั่งเราเดินไปถึงบริเวณที่เริ่มเห็นแสงสว่างลอดเข้ามา เหมือนใกล้จะถึงชายป่าแล้ว ผมดีใจมาก หันกลับไปจะขอบคุณหญิงชราคนนั้น แต่สิ่งที่ผมเห็นคือความว่างเปล่า เธอหายไปแล้ว เธอหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงเดิน เหลือเพียงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และที่โคนรากไม้ มีรูปร่างเหมือนใบหน้าคนแก่มองออกมา ตอนนั้นผมขนลุกทั้งตัว ทั้งตัว ทั้งตัว หัวใจเต้นแรง และผมรู้ทันทีว่า ฮือ สิ่งที่เจอมา ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน หลังจากที่ผมหันกลับไปแล้ว พบว่า หญิงชราคนนั้นหายไป เหลือเพียงต้นไม้ใหญ่กับรากไม้ที่คล้ายใบหน้า ความเย็นวาบก็แล่นผ่านสันหลังทันที ผมยืนนิ่ง หายใจแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีอะไรมา เพื่อนทั้งสองคนก็ทำหน้าเหมือนกัน ต่างคนต่างพูดไม่ออก ได้แต่ยืนมองหน้ากันด้วยความงงปนกลัว หนึ่งในนั้นถามผมเสียงสั่นว่า เมื่อกี้แกเห็นเหมือนกันใช่ไหม ว่ามีคนพาเราออกมา ผมพยักหน้า แต่ในใจรู้สึกหนักอึ้ง เพราะสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่คนจริงๆ เราออกจากป่าได้ในเย็นวันนั้นครับ ทันทีที่เจอถนนลูกรังและชาวบ้าน พวกเราก็โล่งใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน รีบขอความช่วยเหลือ นั่งรถกลับตัวเมืองทันที ตอนแรกผมไม่คิดจะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะกลัวจะถูกหาว่าคิดไปเอง หรือเห็นภาพหลอนเพราะความเครียด แต่เรื่องกลับไม่จบเท่านั้น คืนนั้นเอง หลังจากอาบน้ำพักผ่อนในที่พักเรียบร้อย ผมกำลังจะนอน พลันได้ยินเสียงบางอย่าง ดังมาจากนอกหน้าต่าง เสียงไม้เท้า นั้นเคาะกับพื้นดินทีละก้าว ช้าๆ ก๊อก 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 หัวใจผมเต้นแรงสุดขีด ผมไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว นอนนิ่งอยู่ในผ้าห่ม พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเสียงลม หรือเสียงคนเดินผ่าน แต่แล้วกลิ่นเหม็นสาบ กลิ่นดินชื้นๆก็ลอยเข้ามาในห้อง ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ผมค่อยๆเหลือบตาไปทางกระจกที่หัวเตียง และสิ่งที่สะท้อนกลับมา คือเงาของหญิงชราคนเดิม ยืนอยู่ข้างเตียงผม เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ยืนมองด้วยแววตาเศร้าๆ ปนว่างเปล่า ริมฝีปากสั่นไหว เหมือนอยากจะพูดบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่พนมมือในใจ สวดมนต์ที่พอจำได้ออกมาเบาๆ เธอจ้องอยู่นานมาก จนผมรู้สึกว่าเวลาเหมือนหยุดนิ่ง แล้วอยู่ๆ ร่างของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงความเงียบวังเวง ที่กดทับบรรยากาศในห้อง หลังเหตุการณ์คืนนั้น ผมกลับกรุงเทพฯโดยไม่หันกลับไปที่ป่าแห่งนั้นอีกเลย แต่เรื่องราวก็ยังคงติดอยู่ในใจ ผมพยายามหาคำตอบจากชาวบ้านในพื้นที่ จนมีคนแก่เล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีหญิงชราที่อาศัยอยู่ในป่าลึก เธอมักช่วยเหลือคนที่หลงทาง แต่วันหนึ่ง เธอล้มป่วยและเสียชีวิตอยู่ในป่านั้นเอง นับแต่นั้นมา ก็มีคนเล่าว่า เห็นเธอคอยปรากฏตัวบอกทางออกให้คนที่หลงป่าเสมอ แต่บางครั้ง เธอก็ปรากฏตัวนอกป่า ตามติดผู้ที่เธอช่วยไว้ ราวกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดออกมา และผมก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น ทุกวันนี้ เวลาผมเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ผมจะไม่ลืมสอดแทรกคำเตือนเสมอว่า ถ้าวันหนึ่งคุณหลงป่าแล้วเจอหญิงชรามาช่วยบอกทาง เจอหญิงชรามาช่วยบอกทาง อย่าเผลอหันกลับไปมอง เพราะคุณอาจไม่ได้เห็นแค่คน